ท่านผู้ชมครับ สลับไปดูข่าวต่างประเทศ ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อไม่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ฝรั่งเศสตรงแถวย่านชาเตเลเดอานะฮะ ในกรุงปารีสปรากฏว่ามีเหตุจลาจลเกิดขึ้นจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาระงับเหตุด้วยการฉีดแก๊สน้ำตา
Un mouvement de foule.
นี่ เห็นไหมถือกระบองถือโล่เข้ามา
Puis une intervention musclée des forces de
เศส
ฝรั่งเศส
l'ordre avec des tirs de gaz lacrymogène.
ปรากฏว่ามันเกิดจากอะไรไหม
Ce n'est pas la fin d'une manifestation tendue.
มันเกิดจากร้านอาหารไทยร้านหนึ่งชื่อครัสตี้สบายดี
อืม
เป็นเชนร้านอาหารไทยเอเชียเขาเปิดสาขาใหม่ย่านชาเตเลเลอาวในกรุงปารีสแล้วฉลองวันเปิดสาขาใหม่
เออ
และเป็นวันเปิดเทอมด้วย
เออ
ด้วยการจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะฮะมีคนตามอยู่ประมาณสามล้านกว่าคน จ้างอินฟลูเอนเซอร์มาเปิดแล้วแจกข้าวหน้าไก่ทอด หนึ่งพัน ชุด ปรากฏว่าคือวัยรุ่นเขาก็ชอบชอบอินฟลูคนนี้ด้วยนะคนตามเยอะแล้วก็
เออ เออ
แจกข้าวหน้าไก่ทอดด้วยก็เลยมาเข้าคิวรับข้าวหน้าไก่ทอดจนเกิดเหตุจลาจลขึ้น นี่นะฮะ โอ้โห คือเขาแจกพันชุดแต่มีวัยรุ่นมาประมาณ สามพัน กว่าคน ที่สุดแล้วเกิดการแย่งชิงข้าวหน้าไก่ทอด จนเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยเหยียบกัน จนเป็นจลาจลตำรวจต้องมาระงับเหตุฉีดแก๊สน้ำตาด้วยนะ รวบตัวหัวโจกไปได้สามคน นี่นะฮะ สามคนนี้ก็ก่อความรุนแรงในเหตุจลาจล
เออ
ข้าวหน้าไก่ทอด ฟรี หนึ่งพัน ชุด มากันสามพัน
สามพัน
กว่า
Pour une opération commerciale d'envergure.
เห็นไหม
mille menus de ce restaurant asiatique
เอ อ
แจก ด้วยแล้วก็อินอินฟลูคนนี้คนตามเยอะ
offerts pour l'ouverture de l'établissement,
ด้วยล่ะ
avec en prime la présence d'un influenceur.
แต่ข้าวหน้าไก่
โอ้โห
ทอดหนึ่งพันนี่
L'événement avait été annoncé en grande pompe sur les réseaux
มัน
พันชุดนี่มันเยอะนะ
sociaux.
เออ
Très vite,
โอ้โห
l'enseigne se retrouve débordée.
คงนึกไม่ถึงอ่ะ ว่าจะเกิดเหตุขนาดนี้
La fréquentation a largement dépassé toutes nos
ใช่
ความจริงถ้าแจกหนึ่ง
prévisions,
พันชุดนี่นะไม่ต้องจ้างอินฟลูก็ได้
provoquant un afflux massif et des devant notre établissement.
คนก็ต้องแห่แหมา อยู่ดีเชื่อไหม
Au milieu de ces débordements, une
เออ ใช่ใช่คนแห่แหมาอยู่ดี
ถ้าเกิดไม่จ้างอินฟลูนะคนอาจจะมาอาจจะไม่ถึง สามพัน
ก็ไม่ไม่วุ่นวายแบบนี้
เออไม่วุ่นวายไม่เกิดจราจรน่ะ
อืมอืม
แต่ทีนี้ก็เลยไม่รู้เลยว่าร้านอาหารไทยเนี่ยต้องต้องรับผิดชอบยังไงด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพราะเป็นคนแจกใช่ไหม
ใช่ไหม เออ ทางนายกเทศมนตรีเมืองเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่า
อืม
ว่าเกิดคุณจะทำแบบนี้คุณต้องประสานเราก่อนนะ อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
เออ เออ
โอ้ดูดิฮะ นึกถึงงานงานทิ้งกระจาดบ้านเราอะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม โอ้
แย่งกัน
แต่นี่แต่นี่เกิดขึ้นที่ปารีสนะ
ปารีส
โอ้โหแบบขนาดนี้เลยนะของฟรีอ่ะ
พันชุดดูดิ
เออ
คือตำรวจ แบบโอ้โหมีโล่มีกระบองยิงแก๊สน้ำตาด้วยนะ
De foule. Puis une intervention musclée des forces de l'ordre avec des tirs de gaz lacrymogène.
ดูโอ้โห
เออวัยรุ่นทั้งนั้น เลยเนอะ
Ce n'est pas la fin d'une manifestation tendue,
ใช่ใช่ แย่งข้าวหน้าไก่ทอด
mais l'inauguration d'un fast-food qui dégénère.
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองนะครับก็ไปที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะฮะเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวเรื่องเรื่องเล่าจากแนวหน้าวีรกรรมทหารกล้าปกป้องแผ่นดินไทย
อืม
นี่นะฮะ ก็มีผู้ปกครองนักเรียนครูเข้าฟังประมาณ สามพัน กว่าคนและมีอยู่ช่วงหนึ่งของการบรรยายนะครับ แม่ทัพภาคสองบอกว่าตอนนี้มีการหยุดยิงชั่วคราวอยู่ในขั้นของการเจรจาการเหตุสู้รบที่เกิดขึ้นทำให้พี่ๆทหารเสียสละชีวิตเพื่อชาติไปถึง สิบห้า นาย แล้วก็พูดถึงการเปิดด่านปิดด่านนะครับว่าเอ่อถ้ามีการเปิดด่านมันจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทางฝั่งของ กัมพูชาอาจจะลองฟังช่วงนี้ดูนะฮะ
การเปิดด่านควรจะเป็นมาตรการสุดท้าย ของการเจรจา มันก็จำเป็นแหละนะการเปิดด่าน แต่ควรจะเปิดในห่วงเวลาที่สมควร ที่เหมาะสมเมื่อผู้นำประเทศเขมร เข้าใจเราแล้ว ไม่ดื้อกับประเทศไทยแล้ว การที่เราใช้อาวุธขนาดหนักมันอาจจะส่งผลต่อชีวิตพลเรือน ส่งผลต่อ การขยาย สงครามขนาดใหญ่ ระหว่างประเทศเราไม่เหมือนไม่เหมือนเขมร ที่เขายิงมาใส่พลเรือนเรา มี มีน้องคนหนึ่งเขาถามไหมครับว่า ทำไมเราไม่ยิงพลเรือนตอบโต้ครับพี่ ถ้าเรายิงพลเรือน แสดงว่าสันดานเราก็เหมือนเขมรนั่นแหละ
นี่เห็นไหมฮะ ช่วงหลังนี่ที่บอกว่ามีคนถามแม่ทัพว่า เอ่อทำไม เขายิงใส่พลเรือนของเรา
อืม
เราไม่ตอบโต้ยิงใส่พลเรือนของเขา นะ ท่านแม่ทัพบอกเอ่อถ้าเราไปโจมตีพลเรือนเขา ก็เท่ากับว่าสันดานเราก็เหมือนกับพวกเขมร
ชอบเลย
<laughs> เด็กเฮเลยตบมือเลย
เออ
นี่แล้วก็บอกว่าไอ้การปิดด่านเนี่ยมันทำให้ทางนู้นเขาเดือดร้อนพอสมควรแต่ถ้าเราเปิดด่านนะเปิดด่านส่งน้ำมันส่งอะไรเข้าไปเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวมันก็เอาน้ำมันไปเติมรถถัง
ใช่
แล้วก็มายิงเรา
เออ
ส่งปูนไปเดี๋ยวมันก็เอาปูนซีเมนต์เหล่านี้ไปทำเป็นบังเกอร์
เออ
มันก็กระทบกับเราอีกเหมือนกัน
อืม
อ่านี่นะฮะ
ฉะนั้นถ้าปิดด่านต่อไปเนี่ยที่สุดเขมรต้องต้องแพ้
ตรงแม่
ต้องลำบากต้องอยู่ไม่ได้
ใช่
นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าที่ชาติเขมรเนี่ยกัมพูชาเนี่ยอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะติดต่อค้าขายกับเรานะ
อืม
เพียงแค่เราปิดด่านปิดมันทุกด่านเลยปิดไปเรื่อยๆที่สุด นะฮะ ประเทศกัมพูชาเนี่ยจะต้องแบบ ยอมศิโรราบ
ใช่
จะต้องอ่อนแอ
ใช่
และจริงๆอาจจะอยู่เป็นชาติไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อืม
โดยเฉพาะจังหวัดตามแนวชายแดนหลายจังหวัดของเขานะ
อืม
จะอยู่ไม่ได้นะฮะ และแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีเรื่องของการจะเล็ดลอดแรงงานกลับเข้ามาในบ้านเรา
ใช่
และมันก็มีเรื่องของ คนของเรานี่แหละที่แอบส่งสินค้าไปให้มัน
เออ
ต้องมี
ต้องมี
นะ ส่งเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวส่งอะไรไปเนี่ยจะต้องมีแอบส่ง
อืม อืม
นี่แหละฮะอันนี้คือเล่าข่าวข้นในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะผมคุณธีระทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมฮะเรื่องราวของ ดี เอ็น เอ ความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความดีความเป็นพลเมืองดีของพนักงานร้านเซเว่นมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเกิดขึ้นที่สาขา หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โอ้โหสาขานะ
โอ้โห เป็นหมื่น
ก็มีรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถกระบะ นะครับก็ทำให้คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บ ในตอนนั้นนะครับคุณวันวิสาพึ่งพึ่งแย้มผู้จัดการร้านเซเว่นแล้วก็น้องออนปรียาจงบริบูรณ์พนักงานประจำร้านเห็นเหตุการณ์นะครับก็รีบกดปุ่ม เอส โอ เอส เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็วิ่งออกไปกางร่มให้กับผู้บาดเจ็บท่ามกลางฝนตกหนักตอนนั้นครับ แล้วก็ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยประสานกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับคุณวันวิสาพึ่งแย้มผู้จัดการร้านบอกว่าก็ดีใจและก็มีความสุขที่ได้มีส่วนช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ผู้บาดเจ็บจนปลอดภัยคิดเสมอว่าถ้ามีโอกาสก็จะช่วยเหลือเราต้องช่วยให้เต็มที่แค่ลูกค้าปลอดภัยก็ดีใจแล้วนะครับนี่คือคุณวันวิสานะครับ นโยบาย ดี เอ็น เอ ความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นอีกหนึ่งแนวทางของทาง ซี พี ออล เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มุ่งมั่นสนับสนุนให้พนักงานทุกคนในองค์กรทำความดี นะทั้งต่อเพื่อนร่วมงานลูกค้าและสังคมโดยเปิดโอกาสให้พนักงานทุกระดับได้แสดงออกถึงจิตสำนึกที่ดีและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันนะครับ
อืม
ดี เอ็น เอ ความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเกิดล้มป่วยกระทันหันเป็นลมในร้านหรือว่าอย่างนี้อุบัติเหตุที่เกิดหน้าหน้าร้านเขาอะ
อา
เขาก็ออกไปช่วยเลย
เออ
เห็นไหมฮะออกไปช่วยทันทีนะฮะ
ๆนี่ดีนะครับเซเว่นนะครับ